เตียงผู้ป่วยระบบไฟฟ้า รุ่น SGA 333121 โครงสร้างเหล็กพ่นสีฝุ่นอบด้วยความร้อนแบบ Powder Coating พนักเตียงทั้งสองด้านสามารถถอดเข้าออกได้สะดวก พื้นเตียงทำด้วยแผ่นอลูมิเนียมแบ่งเป็น 4 ตอน พื้นเตียงปั๊มรูระบายความอับชื้นของที่นอน ราวกั้นเตียงแบบพับได้ทำด้วยสแตนเลส สามารถปรับราวกั้นลงโดยการกดที่แป้นล็อกบริเวณปลายเตียง เมื่อยกราวกั้นขึ้นจนสุด ราวกั้นจะล็อกได้เอง ชุดควบคุมการปรับระดับท่าทางเตียงบริเวณด้านศีรษะ มีข้อความสัญลักษณ์และแถบสีบ่งบอกการใช้งาน ชุดควบคุมการปรับระดับท่าทางบริเวณปลายเตียง สามารถล็อกการปรับท่าทางของชุดควบคุมเตียงด้านศีรษะได้แต่ละท่าหรือทั้งหมดได้ กรณีไม่ต้องการให้ผู้ป่วยปรับท่าทางเองในบางกรณี มีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่สำรองไฟ และไฟแสดงการติดตั้งปลั๊กเตียง สามารถปรับระดับศีรษะหรือพนักพิงหลังสูงต่ำตามต้องการได้ สามารถปรับระดับสูงต่ำของพื้นปลายเตียงเพื่องอเข่าได้ โดยยังสามารถยกพื้นปลายเตียงสูงขึ้นได้อีก ตามรูปแบบการใช้งาน สามารถปรับระดับศีรษะและงอเข่าสูงต่ำพร้อมกันได้ สามารถปรับระดับสูงต่ำของเตียงได้ กรณีต้องการให้ผู้ป่วยขึ้นลงจากเตียงได้สะดวก และเพื่อให้ง่ายสำหรับผู้ดูแลทำการรักษาพยาบาล โดยสามารถปรับระดับพื้นเตียงได้ต่ำพิเศษกว่าปกติทั่วไป เพื่อเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยให้กับผู้ป่วยมากยิ่งขึ้นมีระบบ CPR ปรับระดับท่าทางเตียงกรณีฉุกเฉิน โดยสามารถปรับระดับพื้นเตียงราบ และปรับระดับความสูงของเตียงให้ต่ำสุดพร้อมกันได้ มีไกหมุนปรับระดับท่าทางเตียงในกรณีฉุกเฉิน ล้อเตียงขนาด 5 นิ้ว สามารถล็อกแกนหมุนล้อและตัวลูกล้อได้ สามารถล็อกล้อเตียงโดยการเหยียบที่แป้นด้านล่างของล้อ และปลดล็อกล้อโดยการเหยียบที่แป้นด้านบน ที่นอนฟองน้ำอัดแข็งหุ้มผ้าหนังเทียม แบบตอนเดียวขนาดพอดีกับพื้นเตียง เสาน้ำเกลือสแตนเลสชนิดปรับระดับสูงต่ำได้ สามารถติดตั้งใช้งานได้ทั้ง 4 มุมของเตียง ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 023549321 023549337 Facebook YouTube SINGHA Healthcare ID Line SINGHA Healthcare www.singhahealthcare.com